ตอนนี้แม่น้องไม้ก็มาฮอดได้เด้อพี่น้อง นี่ฮอดแล้วอันนั้นก็แม่น้องกิฟนะเสื้อแดงๆนะแม่น้องกิฟอันนั้นก็น้องกิฟอันนั้นก็ตากับยายอันนี้ก็นั่นแหละแม่น้องโซคนงามเนาะ อันนี้ก็ แม่ซีวิไลนี่นะอ่ะ แม่น้องไม้มาฮอดได้เลย สวัสดีจ้าได้สบายดีเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมแม่น้องไม้ตอนนี้เนาะตอนนี้แม่น้องไม้ก็สิได้เดินทางกลับบ้านไปหาตากับยายเนาะเนื่องจากว่าตาบ่สบายเนาะแม่น้องไม้ก็สิกลับพร้อมกันกับแม่น้องโศกแม่น้องโศกเพิ่นอยู่อันจันทบุรีเพิ่นมาหาแม่น้องไม้แล้วก็สิได้กลับพร้อมกันไปหาตากับยายเนาะไปไปติดตามรับชมไปนำกันเนาะ
สบายดีจ้ามื้อนี้สิได้กลับบ้านเนาะไปหาตาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเนื่องจากว่าเพิ่นตาเพิ่นกะเป็นกระทันหันคือแม่น้องโซ่เว้าไปเนาะกลับกะกลับกับเอื้อยสาวพี่น้องเอ้ยกับแม่น้องไม้เพิ่นเนาะแล้วก็หลานสาวแน่แล้วก็น้องโซ่เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันอยู่ที่บ้านบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะพ้อกันกับตาเพราะว่าอันทั้งแม่น้องกิฟหรือว่าแม่ศรีวิไลเนาะแล้วก็อ้ายชายเพิ่นจะเอาตาเพิ่นลงไปกวดที่ปักเซนะเพราะว่าแม่น้องโซ่กับเอื้อยสาวกะจะได้เดินทางเมื่อทางปักเซพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเฮามาพ้อกันอยู่ที่ปักเซพุ่นเลยเนาะ
โอเค อันนี้ก็น้องโซก็สิไปแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับเร็ว
พร้อมไปแล้วพูนะ นี่ก็ผู้สิไปส่งเนาะ แม่น้องโซเพิ่นก็ได้นั่งรถไปก่อน ไอ้มัง น้องพ่อน้องไม้มาส่งแม่น้องโซกอันอยู่หน้าปากซอยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แม่น้องไม้ก็มาฮอดหมอสิทธิ์อ่ะพี่น้องเอ้ย พุ่นบ่โซกเพิ่นก็ย่างเอง โอ้ย เล็กน้อยสองตัวนี่ ขึ้นรถก็ได้จับกันมาสันพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ซอย
หมอสิทธิ์
หมอซิดเนาะ โซนย่างไป
น้องโซ่เพิ่นก็ย่างเพิ่นดีใจเพิ่นจะได้ไปหาตาเอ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 าลุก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  ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่า รถกำลังจะออก น้องโซ่กับป้าสำจำปูใส่กระโดงพี่น้องเอ้ย รถกำลังออก เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพ้อกันอยู่ปากเซ่เนาะ ตอนนี้ก็ฮอดหน้าร้านนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เล็กน้อยสอง คนนี่ก็ป้าเบิ่งนี่นี่ น้องโซกับน้องไม้ญาติกันกินพี่น้องเอ้ย ป้าแม่น้ำของพังผุนพัง พังดาว พังนี่พังไทย ว้าน้ำของขึ้นแบนพังเลย พี่น้องเอ้ย นะพังดาว น้องไม้กับน้องโซก็เด่นของเด่นพี่น้องเอ้ยญาติกันแล้วบัดนี้โอ้ยเนาะ ซ้ำจับปูใส่กระลง อ่าน